สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าพี่อาจ
ครับผม
โอ้โหลมไหลหอบมาได้ครับเนี่ยไม่เจอตั้งนานเลย
อ๋อลมร้อนเข้าหน้าร้อนแล้วนี่
อ๋อเออร้อน เฮ้ยรถ พี่มาทำอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมพี่ ดูรวยขนาดนี้เนี่ยใส่ธงใส่ทอง นี่ขนาดผมเปิดเต็นท์รถขนาดนี้ผมยังไม่กล้าซื้อทองขนาดพี่ใส่เลยนะ
โอ้ยธรรมดา
นี่ธรรมดาเหรอพี่
นี่ธรรมดา ทำไมอ่ะนี่เส้นนี้นี่คุณลองจับ
หูทอง โอ้โห
หนักไหม
หนักหนักพี่ยกไม่ขึ้นเลย
เนี่ยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเลยเหรอพี่โอ้โห
คุณคุณเห็นแหวนไหมเห็นแหวนไหม
เอานี่แหวนเหรอ
แหวนครับ อันนี้ก็สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ครับนี่คุณเห็นไหมว่าผมต้องยกมือขึ้นไว้อย่างนี้ตลอดเนี่ย
ทำไมอะพี่
ยกไม่ขึ้นแล้ว มันหนัก
นี่แหวนวงนี้นี่รวยอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมครับ
นั่นแหละแบบที่เขารู้กัน
อ๋ออ๋อครับครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วนี่
นี่ ดู
โอ้โห
ดูปะอืม
ครับนี่ สมเด็จ
สมเด็จเด็ดใบหญ้า
สมเด็จเด็ดใบหญ้า
ครับ
เช่าที่ไหนครับเนี่ย
เจ้าที่ร้าน
ครับจากร้าน
ครับ
ดูแววตารู้เลย ไม่ได้คิดมาครับ
ครับ
สาธุครับแล้ว พี่มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
อ๋อผมว่าจะมาดูรถ
ออกมาดูรถวันนี้ซื้อรถเหรอพี่
เออ เออดูทองเบื่อแล้วซื้อทองทุกวัน
โอ้โหพี่ซื้อทองทุกวันเลยเหรอ
อืม
โอ้โหผมว่าเรื่องดูรถเดี๋ยวไว้ก่อนเลยพี่ ผมถามนี้ดีกว่าพี่ ทำไงให้ผม เหมือนพี่ได้มันเนี่ย
อยากเป็นเหมือนผม
เออมีธงมีทองใส่มี
ไม่ยาก
ไม่ยากด้วยเหรอพี่
ไม่ยากผมบอกเลยพรุ่งนี้ผมว่าจะไปซื้อทองอีกสองสามเส้นอ่ะ
พรุ่งนี้พี่จะไปซื้อทองอีกสองสามเส้น
เออ
พี่จะไปซื้อทำไมตั้งเยอะตั้งแยะสองสามเส้นอีกอะ
อ๋อก็ เส้นเก่ามันใกล้จะลอกแล้ว
เส้น เส้นเก่ามันลอก ก็เลยไปซื้อเส้นใหม่ ไอ้ที่เมื่อกี้บอก ยี่สิบบาท
ก็เนี่ยยี่สิบบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทก็รวมกันเป็นสามสิบห้าบาทก็ ซื้อไว้
ไอ้บาทนี่คือราคาต่อเส้น
ราคาราคาเงินบาท
ไม่ใช่น้ำหนักทอง
ไม่ใช่
คือราคาเงินบาท
ราคาเงินบาท
ยี่สิบบาทสิบห้าบาท
เออคุณดูดิเนี่ยคุณลงทุนวันละเท่าไหร่เอง คุณดูรวยแล้วนะ เออแค่นี้ก็ดูรวยได้
ดูรวย
เอออยากดูรวยเหมือนผมก็เนี่ยคุณลงทุนแค่นี้เองเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณไปกับผมได้เลย
พรุ่งนี้ไปกับพี่
เออ ครับ
แต่ตอนนี้
อ่า
มึงออกไปจากเต็นท์กูก่อน ไป
อ่ะไม่ไม่
ไป
อะไรวะก็มึงถามกูว่าทำยังไงให้ดูรวยก็นี่ไงก็ดูรวยแล้วเนี่ย
มึงไป
มันลงทุนสามสิบห้าบาทเองนะ
ไปมึงออกไปจากเต็นท์กู
นี่ลงทุนต่ำนุ้ย
ยัง
เฮ้ย
ยังยังอีก ยังอีก
อะไรวะ
ไป
ไม่เอาเหรอ
ยังอีก ยังอีก